สวัสดีค่ะ หนูชื่อนีนี่ และหนูจะพูดถึงความสำคัญของการนอน ทุกคนนอน แต่บางคนไม่รู้ความสำคัญของการนอน ฉันจะพูดถึงความสำคัญของการนอนหลับสำหรับเด็ก โดยเฉพาะวัยรุ่น การนอนช่วยให้จิตใจของผู้คนได้รับการเติมพลัง และช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ถ้าคุณนอนหลับไม่พอ สมองอาจจะทำงานไม่ปกติ ถ้าวัยรุ่นนอนหลับไม่พอ ก็อาจมีปัญหาเกี่ยวกับโรงเรียน ความจำ และสมาธิ ปกติวัยรุ่นต้องนอน แปดถึงยี่สิบ ชั่วโมง ต่อไปนี้เป็นวิธีการนอนหลับ หนึ่ง มีกิจวัตรก่อนนอน ติดนิสัยเข้านอนและตื่นให้เป็นเวลาเดียวกัน สอง ผ่อนคลาย ปิดไฟและไม่เล่นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน สาม ทำความสะอาดห้อง เก็บเสื้อผ้าและเก็บของ สี่ ออกกำลังกายเป็นประจำ จะช่วยให้นอนหลับสนิท สรุปว่าการนอนหลับมีความสำคัญมาก และมี และมีหลายวิธีช่วยให้การนอนหลับ ขอบคุณค่ะ